ทุจริตและโกงคับประเทศ ผู้นำนิ่งเฉย “ไม่ทำอะไรเลย” หมอพรทิพย์ซัด ‘บิ๊กตู่กรณีตู้ห่าวที่พลิกให้เห็นขยะใต้พรมตั้งแต่การแทรกซึมยึดแผ่นดินของคนต่างด้าวโดยการทุจริตและด้วยความอ่อนแอของคนไทยทุกภาคส่วน กรณีการจ่ายส่วยในการเลื่อนตำแหน่งขนาดจับเงินสดได้จำนวนมหาศาลยังทำอะไรไม่ได้เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาเผยข้อเขียนผ่านอินสตาแกรมถึงการบริหารงานของนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันภายในประเทศความว่าต้องกลับมาเขียนเรื่องนี้อีกครั้งเพราะความนิ่งเฉยของนายกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายหน่วยงานกรณีตู้ห่าวที่พลิกให้เห็นขยะใต้พรมตั้งแต่การแทรกซึมยึดแผ่นดินของคนต่างด้าวด้วยการทุจริตและด้วยความอ่อนแอของคนไทยทุกภาคส่วนเดิมทีคนพม่ายึดธุรกิจแผงลอยในตลาดและกิจการหลายอย่างเราคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานที่ทะลักเข้ามาไม่ได้ตามมาด้วยเรื่องคนจีนที่ก็ทะลักเข้ามาพร้อมการแทรกที่จุดโหว่ของระบบราชการไทยและคนไทยกรณีการจ่ายส่วยในการเลื่อนตำแหน่งที่รู้กันว่ามีหลายหน่วยงานขนาดจับเงินสดได้จำนวนมหาศาลยังทำอะไรไม่ได้กรณีการใช้อำนาจเข้าตรวจค้นแล้วยักยอกเงินของกลางซึ่งมีมานานหัวหน้าล้วนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรือร่วมกันกินด้วยเลยกรณีการแก้ปัญหาในระบบราชการด้วยการย้ายไปแขวนย้ายสลับที่ไม่เคยมีระบบให้สังคมได้ติดตามการมีส่วนร่วมเมื่อมีข่าวอื่นแทรกผู้คนเริ่มลืมคนเหล่านี้ก็กลับมาเข้าสู่อำนาจแต่อะไรก็ไม่เท่ากับย้ายคนสีเทาไปไว้ในหน่วยงานอื่นทำให้บุคลากรดีๆต้องเสียขวัญเสียกำลังใจเพราะเป็นที่พักรอเวลาผู้คนในปัจจุบันไม่รักษาและไม่ศรัทธาธรรมถูกพลังความชั่วฉุดทำให้ชั่วได้ง่ายรวมทั้งคนที่ไม่ได้ร่วมทำชั่วต่างเกรงและกลัวที่จะออกมาจัดการหรือต่อสู้กลายเป็นฝ่ายหลบลี้หนีภัยล้วนทำให้มีการแผ่อำนาจความชั่วร้ายเต็มไปหมดเสียดายที่ผู้นำตั้งใจเดินต่อในสายการเมืองจึงเงียบต่อสิ่งเลวร้ายเหล่านี้หมอยังคงรักษาความศรัทธาไว้อยู่เพียงแต่มองหาแนวร่วมมองหาทางออกไม่เจอไม่หมดใจไม่ถอดใจแน่นอนยามนี้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้ปลุกปั้นตามที่รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดกำลังเริ่มหันหัวเรือเดินหน้าได้ใหม่หลังจากที่การเมืองต้องการยุบแต่เมื่อยุบไม่สำเร็จก็ใช้เป็นที่เอาคนมารอขึ้นหน่วยงานอื่นแต่ไม่เหมือนคราวนี้ที่ย้ายคนมีปัญหามาจากหน่วยอื่นมาพักไว้นอกจากจะไม่แก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแล้วยังเป็นการทำลายกำลังใจคนดีๆคำแนะนำของหมอคือถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้เองรอดูคนอื่นก็จงอย่าหวังว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหมอใช้แนวทางเก็บเศษแก้วแตกตลอดชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นคือเศษแก้วที่ทุกคนต้องช่วยกันเก็บออกแล้วจัดการคนที่โยนแก้วทิ้งเรี่ยราดที่ผ่านมาคนตัวเล็กก็เปลี่ยนโลกได้ต้องสู้ต้องกล้าสืบจากข่าวรายงาน